สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งในรายการสิงห์ไอดอลนะครับ แรงบันดาลใจดีๆ เกิดขึ้นได้ทุกวันนะฮะ และวันนี้จะเกิดขึ้นในรายการของเราอย่างแน่นอนนะฮะ ผมจะพามาเจอกับไอดอลคนนี้ครับ คนที่หลายๆ คนยกให้เขาเป็นไอดอลใน YouTube นะฮะ เพราะว่าโอ้โหเขาเล่นกีตาร์ได้น่ารักมากๆ แล้วก็ร้องเพลงได้เสียงใสสุดๆนะฮะ และหลายๆ คนรู้จักเขาในนาม Wishes on the Earth นะครับ แต่ความจริงน้องคนนี้เนี่ยยังมีความสามารถมากมายอีกหลายอย่างนะครับ ล่าสุดได้เห็นเขาใน Hormone The Series ด้วยเป็นนักร้องนำวง Seascape นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราตามไปเจอกับน้องคนนี้กันครับ ตามมาครับ เอิร์ธภัทรวีศรีสันติสุข เจ้าของยอดวิวหลักล้านทาง YouTube ซึ่งใช้ user ว่า Wishes on the Earth สาวคนนี้เป็นที่รู้จักมาจากคลิป cover ที่เธออัปโหลดลงใน YouTube และมีแฟนคลับใน Facebook กว่า 200,000 คน โดยยอดวิวที่มากกว่า 10 ล้านวิวทำให้เธอได้รับเชิญไปเปิดการแสดงที่ญี่ปุ่นในงาน Asia Music File 2013 และหลังจากที่เธอได้รับบทเป็นนักร้องนำวง Seascape ในซีรีส์ชื่อดังฮอร์โมนวัยวาวุ่นทำให้ชื่อเสียงของเธอนั้นโด่งดังขึ้น และเป็นอีกก้าวหนึ่งของการเข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัว
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความ
สิงห์ไอดอลครับ ตอนนี้โจ๊กก็นั่งอยู่กับไอดอลในวันนี้แล้วนะฮะ น้องเอิร์ธ Wishes on the Earth หรือว่าน้องเอิร์ธพัทวีนี่เองนะฮะสวัสดีครับน้องเอิร์ธ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้น้องเอิร์ธมีผลงานอะไรบ้าง ที่หลาย ๆ คนรู้จักก็จะเป็นใน YouTube ใช่ไหม
อืม
แล้วอะไรอีก
ก็ ที่เคยเห็นก็จะเป็นใน YouTube ก็จะเป็น cover เพลงเยอะมากมายนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีพิธีกรอยู่เรื่อยๆ
พิธีกรช่องของ GTH
แล้วก็ มีอะไรอีกมีอะไรอีก มี
เพลงนี่ไงของเธอ
เพลงอ๋อใช่เพิ่งออกไปนะคะ ก็เป็นซิงเกิลใหม่นะคะ เป็นซิงเกิลที่เพลงใหม่มาก เป็นเพลง cover <laughs> ชื่อเพลงพลิกล็อกไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
<laughs> จริง
พูดเล่น
เพลงพิธีนา
เพลง cover โปรเจกต์ Another by คุณโอนั่นเอง
ครับผมก็คือพี่โอซีเปียหรือพี่โอดูบดูนี่เองใช่ไหม
ใช่คือในอัลบั้มนี้เนี่ยก็แบบมีพี่ๆ ที่จะเป็นไอดอลของเราเยอะแยะมากมายไมันจะเป็นพี่สิงโต
เออ
พี่ป๊อปโปเตโต้
อ่า
พี่โรสศิรินทิพย์ พี่มาเรียม แล้วก็
อืม
มีเยอะมาก มีประมาณ10 คนได้
อืมที่รวมอยู่ในอัลบั้มนี้
ซึ่งเราก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ใครยังไม่มีเนี่ยขอให้จับจองนะคะ
อืม
มีทุกที่แล้วตอนนี้
ขายของก่อน
ใน iTunes ก็มีขายนะคะ
โดยเฉพาะเพลงนี้นะครับพลิกล็อกต้องโหลดเลย
อืม ใช่แล้ว
พลิกล็อกกันน่าดูโอ้ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมาย
โอเคถามเอิร์ธเรื่องวัยเด็กบ้างดีกว่าตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าปัจจุบันเอิร์ธทำอะไรบ้างแต่อยากจะย้อนไปหน่อยว่าเฮ้ยกว่ามันจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ย ทำอะไรบ้างเออ
อ่าตั้งแต่สมัยเด็กเลยความฝันสมัยเด็กฝันแรกเลยที่อยากเป็นนักดูแลปลาวาฬเพชฌฆาต
เออความฝัน ดูแลคือดูแลยังไง
ดูแลแบบไปว่ายน้ำร่วมกันอะไรเงี้ยคือไปดู Discovery บ่อยแล้วก็แบบว่าอยากจะเป็นแต่ว่าพอโตขึ้นมาสักนิดนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบยากอ่ะ
อ่า อ่า อืม
<laughs> มันก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นเราอาจจะแค่ชอบดูวิลลี่อะไรอย่างงี้
เออ
มันเป็นหนังอะไรอย่างงี้แล้วก็เราก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบชอบดนตรีก็ ประมาณเด็กเหมือนกันประมาณ7-8 ขวบ
อ๋อ7-8 ขวบนี่ก็เริ่มเล่นดนตรีแล้ว
ใช่คือเล่นไวโอลินตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เอาไวโอลินนี่เป็นชิ้นแรก
ชิ้นแรก
อ่า
คือคุณตาเขาเล่นไวโอลินแล้วเราก็ไม่เคยรู้จักเครื่องดนตรีอื่นเลยยกเว้นเครื่องเนี้ย
อ่า อ่า
เขาจะเล่นอยู่ที่บ้านคือเล่นแบบดนตรีคือไวโอลินนะแต่ไม่เคยเล่นเพลงคลาสสิกให้เราได้ยินเลยจะเป็นเพลงแบบ สุนทราภรณ์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็เอ้ยซึมซับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องนี้อะไรก็ไม่รู้เราชอบอะแล้วเราก็ไปขอแม่เรียน
อ่า อ่าอ่าอ่า เออ เคยได้ยินเขาเล่นไวโอลินให้มันได้เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะต้องเรียนเครื่องดนตรีชิ้นอื่นมาก่อน
อืม
เพื่อที่จะทำให้หูเราเนี่ย ไม่เพี้ยน
อ่าใช่ไม่เพี้ยนก่อน
อ่าใช่ไหมอาจจะแบบเล่นเปียโนมาก่อนเพื่อที่ให้รู้ว่าอันไหนคือเพี้ยนอันไหนคือตรง
ใช่เพราะมันเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่มี fret เลยเราต้องตอนแรกต้องติดสติกเกอร์ก่อนติดสติกเกอร์แล้วก็แบบจิ้มดูอะไรอย่างนี้จนสักพักหนึ่งก็ค่อยไปเรียนเปียโนค่ะแต่ว่าเปียโนเนี่ยเรียนได้แค่ไม่นานมากประมาณ2-3
อ่าไม่มี fret เลย อ่า
ปีอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ขี้เกียจแล้วเราก็รู้สึกว่า
มันก็ยังเป็นแบบว่าคลาสแบบ ไม่ได้ expert มาก
ใช่ก็คือเรา
แค่พอเป็น
มีอยู่ช่วงนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเกือบจะแบบไปขั้นอีกขั้นหนึ่งละแล้วเราก็แบบ
อ่าอ่า
พอไปก่อนก็เลยไม่ได้ไปต่อเพราะรู้สึกว่าเราเรียนตอนนั้นเราค่อยๆรู้จักเครื่องดนตรีมากขึ้นแล้วเราก็ทำความรู้จักกับหลายๆอย่างคือพอได้เริ่มเรียนไวโอลินเปียโนปุ๊บได้เข้าไปในวงออร์เคสตราแล้วเราก็เห็นมันมีนู่นนี่นู่นนี่มากมายอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อืม เออ เล่นมั่วเลยคราวนี้
ไม่แล้วเราก็เหมือนได้เหมือนเปิดโลกทัศน์เอ้ยมันมีเครื่องเป่าด้วยนะมันมีกีตาร์ด้วยนะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยเริ่มสนใจกีตาร์มากกว่าแล้วเราเลยไม่ค่อยได้
เออ เออ เออ
สนใจอย่างอื่นก็ยัง
อ๋อ
ตอนนั้นไวโอลินเป็นเครื่องยังเป็นเครื่องเอกอยู่ก็ยังเป็นอะไรที่กรีกราดอยู่แต่ว่าก็เริ่มสนใจกีตาร์แล้ว
อ่า
สิ่งใดๆที่ผ่านมา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับ
แต่ก็ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือเล่นเก่งแล้วอ่ะ
ยังตอนนี้ก็ยังค่อนข้าง
คือเล่นได้แล้วอ่ะเล่นได้แล้วอ่ะเล่นได้ดี
คือ มันเหมือน
แบบ
ตอนนั้นเรียนไวโอลินก็คือเขาเรียนไปแบบคลาสสิกจริงจังมากแต่กีตาร์เนี่ยไม่ยังไม่ค่อยได้เรียนแบบจริงจังคือ
เออ อืม
เราเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียน
ผู้หญิงก็เท่นะเล่นกีตาร์นะโอ
เออ้ ผู้หญิงเตะบอลไม่เป็นไง
เออเออ
แล้วก็เป็นอะไรที่ เราค่อยๆชอบมันขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เรื่องร้องเพลงก็เป็นอะไรที่ชอบรองมาจากตอนนั้นเลยคือเรา มีคลาสที่โรงเรียนโรงเรียนมันจะมีให้เลือกว่าเอ้ยเราจะเรียนอะไรมีเรียนขลุ่ย
เออเออ
ระนาด
เออ
มีอะไรอีกรำ
เออ
เขาก็มีคอรัสประสานเสียงเราก็เลือกเรียนคอรัสประสานเสียง
เออ เออฮะ
ตอนนั้นร้องเพลงก็ไม่เป็นเลยประมาณป
ไม่เป็นเลย
.4 อันนี้เราข้ามไปข้ามมามากเลยเนาะ
เออเออได้ไม่เป็นไร
ประมาณป .4 แล้วก็ไปเรียนคอรัสแล้วเราก็เฮ้ยเราร้องเพลงไม่เพี้ยนเป็นการค้นพบตัวเองอย่างหนึ่ง
เออไม่เพราะว่าเธอ เล่นมาทุกอย่างอ่ะ
เออ
มันเกี่ยวเหมือนกันนี่ไม่ใช่เหรอ
อาจจะเกี่ยวอาจจะเกี่ยว แต่ก็มีเพื่อนที่เขาเล่นดนตรีเก่งมากเล่นเปียโนเก่งมากแต่เขาก็ร้องเพลงเพี้ยนก็มีแต่คือเราอ่ะดีใจมากตอนนั้นเป็นการค้นพบว่าเฮ้ยฉันร้องเพลงไม่เพี้ยน
อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็แบบได้ไปอยู่ใน part โซปราโนซึ่งเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆผอม
โซปราโนนี่จะเรียกว่าเสียงอะไรโทนอะไร
ๆโทนออกผู้หญิงเสียงสูง
แหลมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเราก็เหมือนคุณครูอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องเอ้ยไม่ใช่น้องสิคือเธอโอเคนะแบบ
เออ เธอโอเคร้องไม่เพี้ยนนะเธอ
เราไม่เพี้ยนนะใช่แล้วก็วันนั้นมีความไม่มั่นใจนิดหน่อยเพราะว่าเหมือนเป็นหอบหืดแบบรุนแรงสมัยเด็กคืออยู่บ้านที่ชอบแบบต้องออกมากลางคืนแล้วออกมาหายใจอะไรเงี้ยคือ
น้องเอิร์ธ อืม จริงเหรอ
สมัยเด็กแบบมีปัญหานี้มาก
อยู่ที่แคบๆในห้องนอนแล้วรู้สึกว่า
เออหายใจไม่ออกแล้วก็เลยแบบมีความไม่มั่นใจเรื่องการหายใจของตัวเองพอเรียนร้องเพลงแล้วก็แบบเฮ้ยครูเขาบอกมันจะช่วยนะเราต้องออกกำลังกายเราต้องแบบร้องเพลงฝึกปอดมันจะช่วยในการ
หายใจไม่สะดวกเงี้ยเหรอ เออ เออ เออ
รักษาโรคของเราแล้วมันก็แบบมันดีขึ้น
อ๋อดันกลายเป็นว่าไอ
อืม
activity ที่เราทำสนุกสนุกเนี่ยมันดันช่วยเราได้ด้วยเรื่องของรักษาโรค
ช่วยได้นิดนึง มันก็เลย มีความมั่นใจมากขึ้น
สรุปเล่นไปเล่นมาเล่นมากี่ตัวเนี่ย เห็นในเพลงหญิงลีอ่ะ แป๊บหนึ่งก็เล่นกีตาร์ตัดไปเป่าแป๊บหนึ่งมาโซโล่
เอออ๋อ
ใช่อ่ะเล่นหลายอย่างมาก
อันนั้นมีเปียโนด้วย
เออ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็คือเหมือนว่าเราก็ไม่ได้ expert
ในทุกด้านอะไรเงี้ย
มาทุกๆอย่างแต่ว่าพอเราได้ลองหลายๆอย่างมันทำให้เรา เหมือน อยากทำนู่นทำนี่คือพอได้ลองเราก็ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ทำเป็นอยู่สักนิดนึงอ่ะอืม
แต่มันก็ถือว่าเป็นในระดับที่ใช้งานได้ไง
อืม
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นไปจริงจังมากแต่ว่าเออเอออะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันก็เหมือนแบบสนุกสนุกของเราเองได้อย่างในเพลงหญิงลีเนี่ยเราได้ดูอยู่ใน YouTube
ยังไม่สามารถแบบ อย่างนี้ได้ ใช่ใช่ดี
ก็เล่นแป๊บนึงตัดภาพมาอีก โซโล่กีตาร์แป๊บนึงมันเป่าแป๊บนึงมาอะไรหลายอย่างก็เลยโหเอิร์ธเล่นได้หลายอย่างว่ะเออตอนนั้นก็เลยได้เห็น
เออ อืม
อันนั้นก็คือเหมือนทำในห้องอัดแล้วแบบว่าเราก็อัดเสียงแยกแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะอัดในห้องนอนเลย
GarageBand อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เอา GarageBand มี sound card มีไมค์อะไรแล้วก็ทำอยู่ในที่ของเราเนี่ยค่ะแล้วก็ถ่าย
เออเออ เออ
MV ก็ถ่ายในห้องนอนเอากล้องมาตั้งแล้วก็
อืม กดถ่าย
ซูมหน่อยซูมหน่อยแล้วก็แบบหมุนหมุน
ว่าไป
<laughs> ดูว่ามันโอเคหน้าเราชัดไหมเออชัดโอเคมานั่งอะไรเงี้ย
เออ
เป็นช่วงที่แบบ
น่าสนุกนะ
มาร์กเองอยู่ในห้องอะไรเงี้ยก็สนุกดี
เออโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเบรกหน้าดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้เบรกกันแป๊บหนึ่งครับแล้วช่วงหน้ากลับมาเจอกับเอิร์ธพัทรวีหรือว่า Wishes on the Earth กันต่อฮะ
สนับสนุนโดย สิงห์